ใครกันนะคะที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ มีแบบพิมพ์ตอบแล้วก็แบบโทรคุยนะคะ โอเค เราไปดูไพ่พร้อมกันนะ ใครกันนะคะที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคจะเปิดไพ่แล้วนะ มูเตลิฟนะคะสำหรับเดือนนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ เพียงแท่งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นลิปเนื้อ matte กำมะหยี่นะคะ ไม่ไม่เป็นขุยอ่ะ แล้วก็ชุ่มชื้นติดทนนานแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผ่านการปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้หญิงทาเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นผิวประมาณสองสีนะคะ จริงๆทาทุกสีแหละ บอกเลย สวย feedback ดีทุกคนหญิง confirm เลยร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่คนชอบนะคะ ใครที่แอบสนใจคุณอยู่ โอ้สามถ้วยนะคะ Three of Cups นะคะ คนนี้อาจจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคะ แฟนคุณ คนรักของคุณ หรือคนที่คุณกำลังดิวอยู่กำลัง in relationship กันอยู่อย่างเงี้ย คุยกันเป็นคนคุย คือคนที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ ตอนนี้เขาก็แอบสนใจหมายความว่ายังไงนะคะเขาอาจจะแอบดูคุณไง แอบดู แอบสอด แอบส่อง แอบดูว่าคุณชอบอะไร กินอะไร ไปที่ไหน ไปกับใคร อะไรอย่างงี้นะคะ Judgment นะคะ เอ่อ Judgment เนี่ย เป็นไพ่คนรักเก่าก็ได้นะคะเอ่อ The Strength หกถ้วยนะคะ โดดเด่นนะ เรื่อง เรื่องของแฟนนะคะ ที่สนใจคุณอยู่ปัจจุบันนี้ และเป็นคนรักเก่าของคุณที่น่าจะกำลังกลับมาหาคุณนะคะ คนนี้กำลังสนใจคุณอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ สี่ถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่พระนะคะ Hermit แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ โอเค ออกมาสองพลังงานนะคะ พลังงานแรกเนี่ยเป็นแฟนของคุณนะคะ แฟนคุณหรือคนที่คุณรักเขาก็รักคุณ เป็นคนที่กำลังจีบๆกันอยู่เนี่ยได้นะคะ ลักษณะอาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันหลายๆปีนะคะ อาจจะเด็กกว่าหลายปี หรืออาจจะแก่กว่าหลายปีก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรื่องมากจู้จี้จุกจิกนะคะ เอาใจยากมากคนคนนี้นะคะ แล้วก็คนที่คนนี้อาจจะทำงานเป็นธุหนึ่งธุรกิจส่วนตัวนะคะ สองทำงานเกี่ยวกับวงการศึกษาวงการแพทย์นะคะ แล้วก็อาจจะทำวงการร้านอาหารก็ได้นะคะ ที่โดดเด่นนะคะ หรือพลังงานที่สองเนี่ยเป็นคนรักเก่าที่กำลังกลับมาหาคุณนะคะ คือเขาอาจจะทักมาหาคุณหรืออาจจะเริ่มมาส่องให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังสนใจคุณอยู่นะ เนี่ยแหละคนที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ มีสองพลังงานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปหญิงขอบคุณมากเลยสำหรับการกดหัวใจกดแชร์ และก็คอมเมนต์กันมานะคะ แล้วคุณคิดว่าใครนะคะ ที่กำลังสนใจคุณอยู่อย่าลืมคอมเมนต์บอกหญิงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ